สวัสดีค่ะ พบกับแนน พบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนอยู่กับเจ้าตัว Everest Sport นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 1,527,000 บาทนะคะ ไปชมกันว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะอย่างแรกเลย จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า King Series ค่ะ จะมีอักษรคำว่า FORD อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแถบสีแดงน้ำเงินนะคะ ที่ติดกับคำว่าของตัว F ไว้นะคะ แล้วก็จะมีไฟด้านข้างเลยเป็นสีขาวขีดๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนไฟของกระจังหน้านะคะ ที่มีความแต่งเป็นเอกลักษณ์ของเรา แล้วก็ในส่วนของไฟ 3 จุดก็จะเป็นสีส้มเลยนะคะ แล้วกระจังกันชนหน้าค่ะ ในส่วนของกันชนหน้าก็จะเป็นของ Victor นะคะ ค่ะ ไปชมกันเลย ไปดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อของ Victor เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี 3 นิ้วเลยค่ะ แบบฟันเฟืองเลยนะคะ พร้อมแม็กค่ะ แม็กก็จะเป็นแม็ก มันจะเป็นคงของความเป็นสปอร์ตของเขานะคะ พร้อมยาง Toyo ค่ะ AT นะคะ 275/55 R20 นะคะ ค่ะ ไปดูในส่วนของด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้แต่งอะไรเลย นี่นะคะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งรอบคันของเจ้าตัว Everest Sport นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ หรืออยากได้ดอกเบี้ย 0% ดูเป็นชุดแต่งรอบคันก็ได้นะคะ โทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย